สวัสดีครับคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะทุกท่านตามโรงพยาบาลเล็ก สมมตินะครับว่าเนี่ยคือยายเมียน คนไข้ที่คุณหมอสงสัยว่าอาจจะเป็นวัณโรค แต่ด้วยความที่โรงพยาบาลชุมชนเล็กๆ ไม่มีหรอกครับแลบเพาะเชื้อวัณโรค คุณหมอก็เลย ต้องส่งต่อให้คนไข้ไปตรวจโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพ
ไปเหอะยาย
ทีนี้ทำไงฮะ ลูกหลานก็ต้องลางานพายายไปไง ต้องเสียค่าเดินทาง ค่าที่พัก รอคิวก็นาน กว่าจะได้ตรวจ สุดท้าย ไม่ได้เป็นวัณโรค ก็ต้องกลับมาหาคุณหมออีกที เริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะยาย หรือจะส่งตรวจแลบเอกชน ก็ได้นะ
แอบลักไก่ให้ยายนิดนึงแล้วกัน กลับขึ้นมาครับ แต่พอจะไป ยายก็ต้องมากังวลว่าจะจ่ายไหวไหม แล้วประกันครอบคลุมหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์ หลานบอกยายคิดมาก เดี๋ยวจ่ายเอง ทีนี้มันไม่จบนะสิครับ เคสยากต้องส่งไปเมืองนอก ยิ่งแพง แถมช้า แต่แต่แต่ยายก็ยังไปตรวจไม่ได้
เพราะนี่แค่เคสเดียวโรคเดียวนะครับ แล้วแต่ละโรคก็ต้องตรวจผลหลายอย่างประกอบกันอีก แล้วก็ใช่ว่าทุกแลบจะตรวจได้หมดน่ะ ส่งไปส่งกลับ รอผลนี้ประกอบกับอันนั้น อันนี้ตรวจเพิ่มอีกที รอผลอัปเดต โอ้ย กว่าจะได้เริ่มรักษา หมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่ แม้กระทั่งตัวยายเอง เหนื่อยกันหมดละครับ
กลับมาก่อนครับยาย กลับมาก่อน หนทางที่ยายจะได้รักษาเนี่ย มันคงอีกยาวไกล ไม่ได้อยู่ใกล้แค่ช่องข้างๆอย่างที่เห็นนี่หรอก เจ๊ะ อะไร หันไปมองอีกทีดิ เอ้ย แดงๆ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้วครับ
เพราะที่นี่คือ SiSC หรือศูนย์บริหารจัดการสิ่งส่งตรวจศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่คุณหมอสามารถเจาะเลือดส่งตรวจวินิจฉัยโรคที่ยากๆได้หมด ทั้งวัณโรค ระบบภูมิคุ้มกัน ทาลัสซีเมีย โรคพุ่มพวง และสาเหตุลิ่มเลือดอุดตันมะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยศูนย์นี้ก็จะทำหน้าที่จัดการส่งเลือดไปตามห้องแลบต่างๆของเรา เพื่อรวมผลการวินิจฉัยให้คุณหมอจบเบ็ดเสร็จในที่เดียว ประหยัดเวลาและต้นทุนให้โรงพยาบาลและคนไข้ เราสร้างศูนย์และแลบนี้มาจากภาษีและเงินบริจาคของประชาชน ก็เพื่อจะได้ช่วยสนับสนุนเรื่องการตรวจวินิจฉัยให้แม่นยำและมีประสิทธิภาพขึ้น คุณหมอจะได้เอาแรงไปทุ่มเทกับการรักษาคนไข้ได้เต็มที่ ก็เลยอยากจะมาชวนให้คุณหมอมาใช้บริการกันเยอะๆ ติดต่อเพื่อเข้าโครงการได้ที่ ฝากกระจายข่าวให้เพื่อนๆหมอตามโรงพยาบาลต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ